คนลาวก็ติดเยอะ คนพม่าก็ติดเยอะ เขาก็เลยพากันกลับบ้านกันหมดเลย
ที่อยู่เมืองไทยก็เปิ้นล็อกดาวน์อ่ะป่อเปิ้นติดโควิดนะเปิ้นเคอร์ฟิวนะใส่กาห้องเฮสร้างเฮเงินก็ป้อมีโลคำว่าแหน่เลินแน่ค่ะไปไล่ส่งมือคำว่าแหน่ หนูมาทำงานตั้งแต่แรกๆเลยนะคะมาทำร้านนี้เลยนะคะ15 ปีแล้วค่ะ พี่เอาอะไรไหมคะ ไม่มีวันหยุดค่ะนอกจากว่าไม่สบายจริงๆเจ๊สั่งให้หยุด หนูไม่อยากหยุดค่ะหยุดไปก็ไม่ได้เงินนะคะ
ไงบ้างวันนี้ทำงานเหนื่อยไหม
ค่ะพี่เพิ่งเลิกงานค่ะ
คำน้อยอยู่ห้องไหนคะเนี่ย
ห้อง2ค่ะห้องที่ 2
อ๋ออยู่ชั้นล่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วช่วงโควิดนี่ติดกันหมดทุกคนไหมในนี้
มีคนไม่ติด2ห้องบางคนก็ เมียติดผัวไม่ติดนี่ค่ะเพราะว่าเราใช้ห้องน้ำรวม
เขาเรียกว่าผ่าเครื่องในไก่ ตอนที่ไม่มีโควิดก็ได้เยอะอยู่วันหนึ่ง500-600ก็ได้ แต่เดี๋ยวนี้บางทีก็ได้400มั่ง500 300แล้วแต่ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยมีงานเท่าไหร่ ถ้าเท่าแก่ขายดีก็ได้เยอะอยู่เขาลงของเยอะ ถ้าของมันน้อยก็จะแย่งกันผ่าหน่อยค่ะ17 18 19 20 20 ถุงก็100ค่ะ100 โลก็เป็นเงินก็150 บาทตั้งแต่9 โมงเช้าเพิ่งจะได้150 บาท
มันปวดนิ้วปวดมือจริงๆขาชาไปหมดแล้วค่ะไม่รู้ยืนได้ยังไงอะตอนนี้ พวกเขาต้องทำ12 ชั่วโมงอยู่กับสภาพอย่างนี้ค่ะ
ทุกคนที่มาตรวจในวันนี้นะคะก็เป็นแรงงานต่างด้าวเหมือนกันหมดนะคะหัวอกเดียวกันหมดนะคะ ทุกคนก็รอลุ้นผลตรวจนะคะ จะผ่านหรือไม่ผ่านค่ะ ถ้าเกิดใครไม่ผ่านก็ต้องโดนกักตัวนะคะ เราทำงานเป็นรายวัน ถ้าเกิดเราติดโควิดไป เขาก็ไม่จ่ายค่าแรงหรอกค่ะ
การมีเงินเดือน มีประกันที่เป็นค่าตอบแทน แม้วันเจ็บป่วยก็ได้ค่าตอบแทน อันนี้คำน้อยไม่เคยนึกถึงภาพอะไรแบบนี้เลยใช่ไหม
ไม่เคยค่ะ เรามาอยู่ซึ่งมาอาศัยอยู่ในประเทศไทยแล้วเราไม่ต้องการความหวังเยอะกว่านี้อะค่ะ แค่ได้มาทำงานนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะ